Oriental Princess ร่วมกับมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ มุ่งมั่นตอบแทนแผ่นดินเกิด ส่งเสริมว่าที่ครูไทย สนับสนุนทุนการศึกษาจนจบปริญญาตรี ทุนให้เปล่าโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ สำหรับผู้สอบเข้าได้คะแนนอันดับหนึ่ง คณะครุศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์ ในสถาบันอุดมศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศ คุณสมบัติผู้รับทุนจำนวนหนึ่งทุน หนึ่ง สัญชาติไทย มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทย สอง เป็นผู้ที่สอบเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์ ที่มีคะแนนสอบเข้าคณะดังกล่าวเป็นอันดับที่หนึ่ง สาม เป็นผู้มีความประพฤติดี มีระเบียบวินัย รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท oriental princess ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท kusol ดอท โอ อาร์ จี